อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ บิดนะครับพยายามอ่านดูพยายามเข้า ครับ นะครับอ่าโอเคแทง สังเกตดูนะอันนี้คือเข้าข้างในเราจะมีสองแบบนะครับ การอ่าดูนะการการป้องกันอาวุธมีดแบบนี้หนึ่ง เราจับอันนี้คือ วัตถุประสงค์ของการปัดนะครับป้องกันป้องกันลำตัวให้เขาหลุดออกไปก่อน นะครับให้อาวุธมันไม่โดนตัวเราหลังจากนั้น ถ้าเราต้องการจะทุ่มก็ได้นะครับทุ่ม เห็นไหม ถ้าทุ่ม นะครับพาให้เขาต้องทำให้เขาเข้ามาชิดเหล่านี้ แล้วมือที่อยู่ตรงเนี้ยดันขึ้น นะ เข้าชิดเหมือนเดิม แนบ ปลดอาวุธ การปลดอาวุธของท่าที่หนึ่งก็คือ กดจากข้างล่างนะครับข้อข้อมือออกไปทางปลายมือนะครับแล้วมือเราจะเป็นรูปตัว วี นี้ เวลาเราปลดให้เราทำอย่างนี้ นะแค่นี้เขาก็เจ็บเยอะๆแล้ว รูดลงไป ให้รูดขาทับไปกับดูเท้า
อันนี้
สั่น
รูดออกไปอย่างนี้ แล้วก็เอา นะ เอาแขนข้างนี้มาไว้ที่ตัวข้างนี้ นะครับแล้วใส่กุญแจมือได้ถ้ามีอาวุธได้ถ้ามีกุญแจมือนะครับ โอเคแทงมาตรงๆนี้ ประมาณนี้ดึงให้เขาเข้ามาชิด สังเกตดูคมมีดก็จะชี้ออกด้านนอกนะครับแต่ถ้าเป็นมีดสองคม เราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราจะเหวี่ยงเท่านี้ เพราะว่าช่วงที่เราปลดอาวุธเนี่ยมือเราจะบิดออกอยู่แล้ว เข้าให้ชิดถ้าห่างให้ตัวเรามาชิด แล้ว เนี่ยขาจังหวะของการปลดอาวุธนะครับ ปลดท่าไหนก็ลงท่านั้นขาก็ลงไปที่มือแต่อันนี้เขาจะเจ็บมากละเอาแค่นี้ก่อนนะครับอันที่จริงมันจะต้อง
ยังไม่ทันปลดเลยมันจะหลุดแล้ว
อันที่จริงมันจะต้องเยอะกว่านี้นะครับ โน้ม ทุกอย่างอ่ะโอเค
เพราะว่าพออาจารย์
เนี่ย control control เขาได้ตลอดนะครับชิด
คนอื่นไม่เห็นมีเลย
ของผมก็มีนะ
รักมาก
อันนี้จะเป็นลักษณะของท่าที่หนึ่งก่อนกดลงไปหนึ่งกับสามเนี่ยมันต่อเนื่องกันแต่การบิดนะครับหนึ่งกดลงไปเฉยๆก็ได้นะครับก็จะหลุดและอาวุธก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับแต่ถ้าเราบิดในท่าที่สาม นะก็จะออกไปทางนู้นก็จะยิ่งเจ็บเข้าไป นะครับโอเคนึกภาพออกไหมครับ